สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ สวัสดีในวันที่ฝนพรำนะฮะ ช่วงนี้หลายๆภาคภูมิภาคทั่วไทยก็กำลังชุ่มฉ่ำไปด้วยฝน เพราะว่าพายุเข้าประเทศไทยนะครับ วันนี้จะมารีวิวบอนสีใหม่ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมปู่เจ้าสมิงพราย จากสวนวิสรุตบอนสีนะครับ มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากจังหวัดนครสวรรค์อ่าน้องเขาก็ทำสวนบอนสีแล้วก็สะสมบอนสีโบราณอยู่ ผมก็เป็นลูกค้าประจำที่ชอบสั่งบอนสีแบบหายากบอนสีเก่าๆเนี่ยมาสะสมไว้ที่สวนบอนสีนะครับ ด้วยความมีเสน่ห์ของบอนสีโบราณ การตั้งชื่อที่อิงกับตัวละครในวรรณคดีกะวรรณคดีโบราณแล้วก็วรรณกรรมเก่าๆนะครับ ปู่เจ้าสมิงพรายครับผม ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นตัวละครตัวหนึ่งในเรื่องลิลิตพระลอครับ ลิลิตพระลอนะฮะ เป็นวรรณกรรมที่ยากมากๆเลยใช้ภาษาไทยโบราณ แล้วก็เข้าใจยากมากๆนะฮะ ก็กล่าวถึงเป็นวรรณกรรมในเรื่องของความรักนะครับ มีนางเอกชื่อพระเพื่อนพระแพง พระเอกก็ชื่อพระลอนะฮะ แล้วก็ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มาเป็นคล้ายๆกับพ่อมดหมอผี เป็นคนทำคุณไสยเสน่ห์ แล้วก็ช่วยพระเพื่อนพระแพงในการพาพระลอเนี่ยมาเจอกัน ก็คือเสกไก่แก้วตัวงาม อ่า มีบอนสีชื่อไก่แก้วตัวงามด้วยนะฮะ หรือว่าไก่ตัวงามด้วย นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางไอ้บอนสีชื่อปู่เจ้าสมิงพรายกันครับ แล้วก็มาดูว่าลักษณะใบเป็นยังไง อาจจะได้ยินเสียงก่อสร้างหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างๆบ้านเนี่ยเขากำลังสร้างบ้านกันเลยช่วงนี้ นะ ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าเสียงจะดังหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราแกะต้นบอนสีเราออกจาก ไอ้ ที่ทางร้านแพ็คมาให้เรานะครับ เป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ น้องเขาค่อนข้างแพ็คดีนะครับ จากสวนวิสรุตบอนสีนะครับ ที่ จังหวัดนครสวรรค์ อันนี้ทิชชู่ห่อด้วย เออมีใบกำลังโผล่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะฮะ มีใบกำลังโผล่ขึ้นมาอีกใบหนึ่ง ผมจะชอบเปลี่ยนดินปลูกใหม่ทุกครั้งนะครับ ใช้ดินปลูกที่ ที่สวนผมเองนะฮะ ก็คือใบก้ามปู แล้วก็ดินผสมกับมูลไส้เดือนนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสูตรดินปลูก ผมจะชอบเปลี่ยนดินปลูกให้มาเป็นของตัวเอง จากนั้นเราก็นำกระถางต้นบอนสีที่เรา สั่งมานะฮะ แบบนี้ สังเกตน้องเขาก็จะเป็นใบก้ามปูเป็นหลักเหมือนกัน แล้วก็นำบอนสีวางลงไปนะครับ ถ้าดินมันแน่นหน่อยเราก็ใช้มือขยับเพื่อให้รากเขาเดินได้หน่อยนะฮะ ก็จะเป็นใบก้ามปูเป็นหลัก ส่วนมากส่วนบอนสีใหญ่ๆก็จะเน้นใบก้ามปู ใบต้นจามจุรีหรือว่าต้นฉำฉานั่นแหละครับ เราหาเก็บได้ไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อครับ ไปเก็บมา ถ้าขี้เกียจเก็บก็เป็นไปซื้อเป็นถุงๆก็ได้ครับ นี่ไงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย เราจะมาพูดถึงลักษณะนะ ที่เป็นเครื่องบ่งชี้อ่ะที่เป็นที่หลายๆท่านชอบถามว่าชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็จะอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้เป็นหลักนะฮะว่าชื่ออะไรนะเปิดมาหน้าที่ตำนานบอนสีนะครับราชินีแห่งไม้ประดับนะครับ เปิดมาหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับหน้านี้จะกล่าวถึงบอนสีที่มีชื่อว่าปู่เจ้าสมิงพรายครับ ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย เขาบอกว่าเป็นใบพื้นแดงอมดำรูปใบกลมอ่าใบพื้นแดงอมดำลูกใบกลมนะฮะ หนุนทรายหนุนทรายเขียวอันนี้คือหนุนทรายตรงนี้นะฮะหนุนทรายเขียวกระดูกแดงเส้นแดง มีเม็ดแดงและเม็ดขาวลอยก้านสีแดงค้ำอ่าก้านสีแดงค้ำถูกต้องครับมีเสี้ยนสีน้ำตาลอันนี้คือเสี้ยนอยู่ตรงนี้นะสีน้ำตาล โอเคอันนี้เราได้มาถูกต้องนะฮะ พื้นแดงอมดำ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะปู่เจ้าสมิงพรายใกล้ๆกันนะครับเป็นรูปใบกลมครับ อ่าลักษณะใบกลมนะครับใบพื้นแดงอมดำถูกต้องเลยนะฮะใบพื้นสีแดงอมดำคือลักษณะของปู่เจ้าสมิงพรายที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการไสยเวทนะฮะรูปใบกลมนะครับ กระดูกแดงกระดูกแดงเส้นสีแดงนะฮะมีเม็ดแดงและเม็ดขาวเนี่ยลอยนะฮะลอยอยู่ก้านสีแดงค้ำเห็นไหม อันนี้ใช่เลยก้านสีแดงค้ำนะฮะ โอเคเราได้ถูกต้องเราได้ลักษณะของต้นบอนสีที่ถูกต้องแสดงว่าสวนบอนสีเนี่ยไว้ใจได้ว่ามีความชำนาญในเรื่องบอนเก่านะครับอันนี้จะเป็นคู่มืออีกตัวหนึ่งที่ผมอ้างอิงเวลาที่ซื้อบอนสีมานะฮะก็ เป็นบอนสีโบราณอีกตัวที่น่าสะสมก็คือปู่เจ้าสมิงพรายนะฮะขออนุญาตแตะวรรณคดีเรื่องนี้นิดหน่อยนะฮะในสมัยเรียนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวรรณคดีที่ยากมากๆเลยนะฮะคุณครูเนี่ยให้ท่องบทกลอนบทหนึ่งเนี่ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยนะฮะก็ต้องไปยืนท่องหน้ากระดานนะยังจำได้อยู่เลยแล้วก็ อีกบทกลอนหนึ่งอ่ะที่กล่าวถึงว่าคุณความดีอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนะเคยท่องอยู่เออนี่ไงนี่ไงบทนี้ใดๆในโลกล้วนอนิจจังคงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่นอยู่นาตามแต่บุญบาปแลก่อเกื้อรักษา เป็นคำโบราณมากๆต้องบอกว่าวรรณกรรมเรื่องนี้ใช้คำโบราณในการประพันธ์ต้องตีความหลายตลบกว่าจะเข้าใจนะครับผมเคยไปเที่ยวที่อำเภอเวียงสองอำเภอสองจังหวัดแพร่ก็จะมีปู่เจ้าสมิงพรายอยู่นะครับแล้วก็มีเรื่องลิลิตพระลอแล้วก็พระเพื่อนพระแพงเป็นรูปปั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์อยู่ที่นั่นนะครับหลายๆจังหวัดเนี่ยทางล้านนาไทยก็จะมีกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของลิลิตพระลอนะฮะไม่ว่าจะเป็นเวียงลอที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาเวียงกาหลงที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะก็กล่าวถึงวรรณกรรมเรื่องนี้แต่บางท่านบอกว่าพระลอเนี่ยมันมาจากคำว่าละออภาษาเขมรที่แปลว่างามรูปงามพระเอกเราก็จะมีรูปงามนะฮะทำให้พระเพื่อนพระแพงเนี่ยหลงรัก <laughs> ประมาณนี้แหละถึงไปทำเสน่ห์นะครับ ก็นอกจากเราจะรู้เรื่องเกษตร เกษตรในการดูแลพืชนะฮะรู้เรื่องการตลาดหาตลาดค้าขาย เรายังมีความรู้เรื่องวรรณคดีวรรณกรรมอีก นี่คือความมีเสน่ห์ของบอนสีไทยนะฮะที่ผมเชื่อว่าคนที่เข้าสู่วงการบอนสีเนี่ยจะหลงรักนะครับขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็นั่งดูแล้วก็คิดถึงวรรณกรรมต่างๆ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยครับอยู่บ้านทำสวนบอนสีแล้วก็ปลูกบอนสีที่เรารักนะครับสะสมบอนสีไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีความตั้งใจไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าผมขายต้นบอนสีที่สวนได้โพสต์ในเพจใน Facebook หรือว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อแล้วผมขายไปเนี่ยแบ่งขายไป ผมก็จะเอาเงินนั้นอ่ะมาซื้อต้นบอนสีใหม่ เพื่อให้เงินหมุนเวียนในตลาดบอนสีให้ได้มากที่สุดนะครับก็มีความสุขทุกท่านนะครับ สะสมบอนสีที่เรารักที่เราชอบ ค่อยๆซื้อค่อยๆสะสมตามกำลังทรัพย์ของเรา มีความสุขทุกท่านนะครับ ก่อนจบขออนุญาตท่องบทกลอน <laughs> ลิลิตพลอ <laughs> นะฮะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยเสียงย่อมยอยศใครทั่วล่าสองเขือพี่หลับไหล ลืมตื่นลือพี่สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือสวัสดีครับ